สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวรายงานความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูม เดินทางมารับพยานในคดีจำนวนทั้งสิ้น หก คนโดยจะประกอบไปด้วยพระอาจารย์บุญมา เจ้าอาวาสวัดภูผาแอก พ่อแบม ชาวบ้านกกอก นางดอนมาริรส พยานที่เห็นลุงพล บนวัดภูผาแอก เด็กชายก๊วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม และนางส้มโอนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูม ไปยังศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพยานกลุ่มนี้ถือเป็นพยานสำคัญในคดี ที่อยู่ในเหตุการณ์ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไป พระอาจารย์บุญมาซึ่งเป็นพยานที่เคยให้การกับตำรวจ กล่าวยืนยันว่า ช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา อาตมาได้เจอกับลุงพล บนวัดถ้ำภูผาแอก ขณะที่ลุงพลขึ้นมารับพระครูบารัตน์ ตอนนั้นได้ยินลุงพลพูดว่า เกือบไม่ได้ไปส่งพระ เพราะหลานหาย โดยพระอาจารย์บุญมายังยืนยันในคำให้การเดิมที่เคยให้กับตำรวจไว้ และไม่ได้รู้สึกกังวลที่จะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จ ขณะที่พ่อแบมพยานที่เคยให้การกับตำรวจว่า พบลุงพลที่สวนยางใกล้บ้าน เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพ่อแบมบอกว่า ก่อนหน้านี้เคยให้การกับตำรวจไปแล้วกว่า สิบ ครั้ง ซึ่งช่วงแรกอาจจะยังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควร แต่ระบุว่าการเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ ก็จะให้ข้อมูลเดียวกันกับที่เคยให้กับตำรวจไว้ครั้งสุดท้าย และไม่ได้รู้สึกกังวล ด้านนางส้มโอพยานที่เคยระบุว่าพบลุงพลช่วงบ่าย เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่กำลังตามหาน้องชมพู่ที่บริเวณตีนภูเหล็กไฟ ฝั่งตะวันออก ข้างๆห้วยบุง ซึ่งในวันดังกล่าว ลุงพลใส่เสื้อภูไทย ทั้งนี้ตนจึงกล่าวทักทายลุงพล ก่อนจะเดินแยกกันไปอีกทาง ซึ่งตนยังยืนยันในคำให้การเดิม เพราะสิ่งที่พูดคือความจริง และไม่ได้รู้สึกกังวลเช่นกัน ทั้งนี้ตำรวจยังได้ไปนิมนต์พระครูบารัตน์ พระที่ลุงพลไปส่งในวันที่น้องชมพู่หายไป เพื่อนำไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วย อย่างไรก็ตาม จากการตั้งข้อสังเกต กลุ่มพยานที่ตำรวจจะนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ เป็นกลุ่มพยานที่เคยให้ข้อมูล เชื่อมโยงถึงลุงพล อีกทั้งบางส่วนในจำนวนนี้ ยังเคยถูกลุงพลต่อว่า ในลักษณะให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง แต่ทั้งหมดก็ยังยืนยันในคำให้การเดิมมาโดยตลอด ส่วนนางดอนมริรสพยานที่เห็นลุงพลบนวัดภูผาแอกในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่จำเวลาที่เห็นลุงพลแบบแน่ชัดไม่ได้ ขณะที่เด็กชายก๋วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม เป็นพยานที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ สำหรับการเข้าเครื่องจับเท็จวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีน้องสดิ้ง นายอนามัย และนางสาวิตรี ส่วนน้าเสริมและน้าตาย เข้าเครื่องวันที่ หก มกราคม หกสี่ น้าแต่กับน้าฝน เข้าเครื่องวันที่ เจ็ด มกราคม หกสี่ แต่ละคนใช้เวลาสอบปากคำประมาณ สาม ชั่วโมง ส่วนน้องสดิ้งไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ แต่พูดคุยกับสหวิชาชีพแทน กระทั่งวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นรอบของนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน และนายชัยพลวิภา โดยป้าแตนถูกสอบด้วยเครื่องจับเท็จ เป็นเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ส่วนลุงพลถูกสอบด้วยเครื่องจับเท็จ เป็นเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง มาต่อกันที่หมอปลานะคะ หมอปลาฉะลุงพล แอคติ้งเนียน ถูกดักฟังแต่เจอพิรุธ แถมคลิปว่อน มียูทูบเบอร์นั่งในรถ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวสอบถามหมอปลาเปิดเผยว่า ในวันที่ สิบแปด มกราคม หกสี่ เตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพล ที่กล่าวหาว่าตนเป็นคนนำเครื่องดักฟังไปติดในรถ ถึงแม้ต่อหน้าสื่อ ลุงพลจะไม่ได้ระบุว่าเป็นหมอปลา แต่ลับหลังก็หมายถึงตนอยู่ดี ดังนั้นจึงต้องออกมาปกป้อง สิทธิ์ของตัวเอง กรณีที่ยูทูบเบอร์ไปถ่ายตามติดชีวิตลุงพล โดยจะถ่ายเฉพาะด้านดีๆ หากลุงพลทำอะไรไม่ดี ก็จะถูกสั่งลบคลิป ยกตัวอย่างคุณน้ำฟ้า ภรรยาของตนที่เดินทางไปหาลุงพลแล้วไม่เจอจึงร้องไห้ ยูทูบเบอร์หลายคนก็ถูกสั่งลบคลิปทันที ดังนั้นสิ่งที่ยูทูบเบอร์กำลังเสนอนั้นทำให้เห็นลุงพลเพียงด้านเดียว ต่างจากสื่อหลักที่นำเสนอทุกด้าน ซึ่งการที่ลุงพลมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะสื่อหลักที่ไปติดตามทำข่าว ไม่ใช่เป็นเพราะยูทูบเบอร์อย่างที่บางคนเข้าใจ ทั้งนี้เปรียบลุงพลกับยูทูบเบอร์กับสุภาษิตที่ว่า ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ เรามาต่อกันที่สาวแก่กันนะคะ จับโป๊ะ สาวแก่ชี้ลุงพลใส่ร้ายสื่อกรีดรถ พอลับหลังคนเพื่อนหลุดปาก กิ่งไม้ขูด กรณียูทูบเบอร์รายหนึ่ง ซึ่งมาเกาะติดชีวิตของลุงพล ได้ลงคลิปว่ารถยนต์ของตัวเองเป็นรอย โดยดังกล่าว พาดพิงว่าเป็นฝีมือของสื่อมวลชน ที่ไปทำข่าวลุงพล โดยยูทูบเบอร์รายนี้ ระบุว่าได้ติดตามลุงพลขึ้นไปดูการเทพื้นศาลา สำนักสงฆ์ภูหลวง และเป็นผู้ขวางสื่อ ไม่ให้สัมภาษณ์ลุงพล แต่เมื่อกลับลงมาข้างล่าง พบว่ารถเก๋งของตัวเองเป็นรอยยาว คาดว่าโดนขีด ซึ่งยูทูบเบอร์รายนี้เชื่อว่าเป็นฝีมือของสื่อมวลชน เพราะไม่เคยมีศัตรูที่ไหน เพิ่งมีความขัดแย้งกับสื่อมวลชนในวันนี้ โดยบางช่วงบางตอนมีการพูดว่า นี่หรือจรรยาบรรณสื่อ ผู้ชายอกสามศอก พอไม่ได้ข่าว ก็มาทำแบบนี้ หลังจากคลิปดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ในช่อง YouTube ดังกล่าว โจมตีสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามหลังจากสื่อหลักทั้งหมดที่ไปขอสัมภาษณ์ลุงพลแล้วไม่ได้ ก็ไปทานข้าวรวมกันที่หมู่บ้านกกตูม จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ ไม่มีใครแวะ ไปจุดที่ยูทูบเบอร์คนดังกล่าวจอดรถเลย และสื่อทุกคน ก็ไม่มีใครทราบด้วยว่า รถของยูทูบเบอร์รายนี้คันนี้จอดอยู่ที่ไหน ไม่มีใครทราบ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวตรวจสอบยูทูบเบอร์ พี่ออดี ได้โพสต์คลิปวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ระบุว่า ด่วน เกิดอะไรขึ้นกับรถยูทูบเบอร์บ้านลุงพล โดยมีการพูดคุยกันของเหล่ายูทูบเบอร์ว่า ไม่ใช่รอยกรีดรถ แต่เป็นรอยไม้ข่วน ซึ่งหญิงเจ้าของรถก็บอกว่า ถ้าดูออกก็แสดงว่าไม่ใช่รอยขีด แต่เป็นรอยกิ่งไม้ขีด ขณะขับรถยนต์ขึ้นภูหลวง